สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่29 สิงหาคมนะคะพบกับช่องโบ้พาทำอีกแล้วนะ วันนี้โบจะมาอัปเดตสวนที่ระเบียงอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ อัปเดตกุหลาบกันเนาะกุหลาบด้วยมีผักด้วยนิดหน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะถ้ามาอัปเดตต้นแรกก็น้อง belle de segosa นะคะ ช่วงนี้เขาออกดอกเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ออกดอกพร้อมกันยังมี1 2นี่อันนี้โบภูมิใจมากเลย นี่เขาออกดอกเป็นช่อครั้งแรกเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยออกเป็นช่อมาก่อนเลย เขาจะออกอันเดียว อันนี้ และอันนี้ก็อันเดียวนะ พอดีโบมาแปะเอาไว้ เพราะว่าเขาเอียงมานี่ นี่โบเอาไปเลยแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ ด้านนอกอีก ด้านนอกอ่ะ ไปดูด้านนอก ด้านนอกค่ะ เขาก็เนี่ยดูสิ แล้วก็มีดอกตูมอีกด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้น้องมูแลงนะคะ มูแลงช่วงนี้แดดแรงมากนะ มูแลงเขาก็เลยออกดอกแล้วก็เดี๋ยวโบก็ต้องรีบตัดเพราะว่าแดดแรง แดดแรงแล้วเขาก็เหี่ยวไปเลย เป็นต้นเดียวนะคะ ที่ดอกเหี่ยวไปเลย นี่โบอาจจะตัดไปเลย ไปไหว้พระเลย แล้วก็นี้เป็นเบเบอรี่ค่ะ อันนี้กิ่งนี้ออกเป็นช่อนะ นี่แล้วก็อันนี้ หอมมากเลย หอมในตอนเช้านะคะ แล้วก็ตรงนู้นเขาก็จะมีช่อออกของเขานะคะ แต่ว่าใบก็จะดูแกรนๆนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็น moonstone moonstone ตอนนี้ก็ ให้เขาออกแตกกิ่งใหม่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวปูว่ารอบนี้โบจะ เด็ดดอกออก ดีกว่า อันนี้ก็อีฟลินนะคะ อีฟลินก็น่าจะมีอยู่แค่ดอกเดียว เนี่ยโบสงสัยมากเลยนะว่า เนี่ยค่ะ คือกลีบดอกเขาอ่ะ มันก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลแบบเนี้ย แล้วพอออกมาก็เหมือนแบบดอกเขาก็จะไม่สวยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แล้วก็อันนี้มาดู อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเบญจมาศเงิน อันนี้เป็นขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่โบอ่ะ เอารากเขามาปักอะค่ะ ตอนนี้ก็โตแล้วนะ แต่ว่านานมากเลยนะคะกว่าจะโตได้ขนาดนี้ 3 เดือน โบว่ามันน่าจะ3 เดือนแล้วอะตอนเนี้ย แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ใบ สะระแหน่ สะระแหน่ที่เกือบจะตายไปรอบหนึ่งนี่ ตอนนี้ก็มา โอ้โห แบบดูดิ มาเบียดผักชีโบนะ เบียดผักชีโบมากเลย ผักชีโบอยู่นี่ <laughs> ผักชีต้นเดียว สะบัดน้ำหน่อย แต่ตอนนี้โดนโหระพาเบียด อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะ และนี่ก็เป็น blue sulvia นะคะ blue salvia ที่ออกดอกแล้ว อันนี้ออกดอกจากโบเองเลยทำเองกับมือ เลี้ยงเองกับมือ อันนี้เป็น blue river ค่ะ blue river เขาน่าจะออกดอกเป็นช่อนะ แล้วก็ moonstone ค่ะ moonstone ตอนนี้ก็แผ่วออกไปเลย มีช่วงหนึ่งออกดอกเก่งมาก โอเค แล้วก็อันนี้คือเบเบอรี่ค่ะ เบเบอรี่ตอนนี้ก็ต้นนี้นะคะ โบเพิ่งย้ายกระถางเนี่ย ลงกระถางเนี่ย ตอนแรกเขาก็อยู่ในถุงดินถุงพลาสติกแบบนี้นะคะโบเลี้ยงอย่างเงี้ยมาตลอดเลย แล้วก็โบเพิ่งจะย้ายมาสักประมาณ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ เดือนหนึ่งไม่เกิน2 เดือนอะ แล้วก็นี่ ออกดอกแล้วนี่นี่ก็ดูดิดูตอดิ ก็แตกออกอีกแล้วเนี่ยดูดิแดงๆแล้วก็มาต้นนี้ค่ะก็เบอร์รี่เหมือนเดิมนะคะเพราะตอนนั้นที่โบไปเลือกนี่คือโบเน้นดอกหอมอย่างเดียวเลย ดมทุกดอกเลยแล้วก็นี่ได้เบอร์รี่มาดอกหนึ่งแล้วตอนนี้ค่ะ อันนี้จูเลียตค่ะ จูเลียตเนี่ยก็ อันนี้บานไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็มีประมาณ1 2 3 4 5แล้วก็6 ดอกค่ะ ที่กำลังรอจะบานนะโหตอนนี้ภูมิใจมากเลย เพราะตอนแรกอะน้องเกือบจะตายแล้วเพราะโบอัดดินไม่แน่น ไม่ใช่ มันไม่ควรที่จะอัดดินแน่นหรอก แต่ว่ามันหลวมเกินไป แล้วต้นเขา งอกแงกอะค่ะ รากเขาก็เลยไม่เดิน แล้วก็ นี่เอามาดูนี่ นี่ค่ะ นี่ใบโหระพา อันนี้โบก็เอามาจาก ร้านส้มตำนี่ดูสิ ร้านส้มตำนี่ แล้วก็ ตอนนี้โตขนาดนี้แล้วนี่อันนี้มันน่าจะเป็นดอกนะ มันน่าจะเป็นดอกมาแล้วนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็น ผักชีใบเลื่อย นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นพวก ขวดที่เอาไว้ผสมปุ๋ยต่างๆอันนี้ก็จะเอาไว้แคลเซียมโบรอนนะคะ แล้วก็เป็น น้ำส้มควันไม้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะ ที่ต้องผสมน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นนะ โอเค แล้วก็โบก็จะใช้หัวเนี้ยสะดวกดีนะ40 บาท โบไปซื้อมาจากตลาดบางใหญ่ วันนี้เราไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ เพื่อเตรียมมาอัปเดตสวนที่ระเบียงกันนะคะ